เศษมาใช่ไหมคะเมื่อตอนเที่ยงเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ไปสอน ฮะ
ที่สอนพิเศษเรื่อง ดิไอคอน
ไปสอนพิเศษอาจารย์ที่มาสอนเป็นอาจารย์สังคมส่วนมาก
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยกระจ่างเท่าไหร่ฮะ
อ่า
ก็เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรครับเพียงแต่ว่า ผม หนุ่มเขาบอกว่าเฮ้ยแบบพี่ เราไม่รู้จะดันกันไปทางไหนต่อแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบชวนกันไปก็โอเคครับก็ยินดีก็วิ่งไปสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าอยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกระชับพื้นที่ให้เร็วกว่านี้เพราะว่าเราขีดเส้นไปที่125ล้าน มันน้อยนิดมากกับทรัพย์สมบัติของพวกเขาอ่ะ
ค่ะ
มันน้อยมาก125ล้านเหมือนค่าทางด่วนขึ้นทางด่วนของพวกเขาอ่ะ
อืม
เพราะว่าเราไปดูก็รู้แล้วว่าเขาถอนเงินออกบางปีเนี่ยคุณพอเขาถอน500ล้านถ้วน
ครับ
นะฮะโดยการที่ทำเป็นกู้บริษัทเพราะเป็นบริษัทจำกัดใช่ไหมกู้ปั๊บวางปุ้งเอาเงินออกปั้ง
ค่ะ
คือเงินมันไหลโฟลว์มากแล้วก็ดูจากจำนวนคนผมก็มีตัวเลขชัดเจนว่า คนเปิดบิล 250,000 เอาแค่ 250,000 นะ
ค่ะ
ผมก็ลองหยั่งเชิงว่าเจ้าหน้าที่รู้ไหมว่ากี่คน
อ่า
ใช่ไหมฮะไม่เป็นไรรู้ไม่รู้ผมไม่รู้เขาไม่ตอบผมก็บอกให้ ไม่ต่ำกว่า 31,000 คนคูณสิฮะ 31,000 คนคูณ 250,000 ได้เท่าไหร่
อืม
มันเยอะมากนะมันเกือบเป็นพันล้านนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเหล่านี้มันไปไหนแล้วใครจะเป็นผู้ต้องหาใครจะเป็นผู้เสียหายเนี่ยผมก็แบบคิดว่าน่าจะมีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนนะฮะไม่ใช่ว่าจะต้องแบบต้องไปคุยอีกทีหรือไปดูอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือแสดงว่าเงิน150 125 ล้านที่ถูกอายัดไปพี่ณวัฒน์มองว่ามันน้อยมากก็เทียบกับของเขาที่
มันเศษเงินมันเศษมากๆเลยนะฮะมันน้อยจริงๆมันน้อยมากๆ125
มันเสียเงินเขา ค่ะ
ล้านมันน้อยมากๆอ่ะ แบบ โรลส์รอยคันหนึ่งก็40 ล้านแล้วอ่ะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็อยากจะแบบให้กระชับพื้นที่ให้เร็วนะแต่ท่านก็บอกว่านี่ก็เร็วแล้วนะฮะก็รอดูแต่ว่าผมก็มั่นใจว่า
ค่ะ อ่า
มีระลอกที่2แน่นอนนะฮะถ้าให้คาดเดาอีกแล้วนะฮะ
ได้อีกแล้ว
ไม่เกินวันพุธหน้าน่าจะมีระลอกที่2ได้
แล้วรอบที่สองนี่คือน่าจะเป็นยังไงคะถ้า
จะได้เห็น
ก็จะเป็นผู้ที่ต้องตกเป็นผู้ที่โดนข้อกล่าวหาเดียวกัน
อ่า
ก็คือร่วมกันนะฮะก็ฉ้อโกงหลอกลวงประชาชนแล้วก็นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก่อน
อ่า ค่ะ
แต่สิ่งที่เราผลักดันเนี่ยก็คือเราอยากผลักดันให้เพิ่มข้อกล่าวหาเป็น แชร์ลูกโซ่
อ่า
เพราะว่าด้วยองค์ประกอบมันชัดเจนผมพยายามอ่านองค์ประกอบให้ฟังเพราะว่าการที่จะเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่คือการใช้กลยุทธ์การขายการโน้มน้าวหรือการหลอกลวง
ค่ะ
ซึ่งคำว่าหลอกลวงเนี่ยมันเข้าข้อหนึ่งแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเขาถูกข้อกล่าวหาว่าหลอกลวง
ค่ะ
นะฮะโดยการให้ลงทุนหรือซื้อสินค้า โดยเงินลงทุนหรือเงินซื้อสินค้าเป็นเงินที่นำมาเป็นผลกำไรให้กับคนที่อยู่ข้างบน
อืม
จะถือว่าเข้าข่ายนะแชร์ลูกโซ่
ค่ะ
ซึ่งมิติมันครบแล้ว
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าบอกทางเจ้าหน้าที่ไปสอบสวนกลางเขาก็บอกว่าเดี๋ยวต้องไปพิจารณาอีก
ค่ะ
ก็คงจะเป็นคำตอบกลางๆของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นการ play safe ตัวเอง
ค่ะ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเกิดขึ้นในสังคมไทยแล้วเราก็รู้สึกเบื่อ นะฮะไม่ได้เบื่อท่านนะเดี๋ยวท่านมาโกรธผมอีกนะแต่ว่าเบื่อลักษณะของการทำงานระบบข้าราชการซึ่งมันไม่ left หรือ right หรืออะไรว่ามา
ค่ะ
มันจะมีคำประโยคคลุม
ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกันให้แน่ชัดต้องไปดูรายละเอียดกันอีกครั้งและต้องไปดูในทุกๆบริบทแล้วเดี๋ยวค่อยสรุปมันก็เป็นอย่างเงี้ยครับผม
ตอนนี้18บอสเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้ว
ครับผมอย่าเรียก 18บอสหรือเรียก18มงกุฎครับ
ค่ะพี่ณวัฒน์มอง อ๋อ
อ๋อ18บอส ไม่คนทำความดีผมใส่มงกุฎให้เลย
ค่ะ
มินพิชยาผมให้มงกุฎหนึ่งเลย
อ่าค่ะค่ะ
แซมนี่ผมให้มงกุฎหนึ่งเลยใส่หนักๆเลยกดใส่หัวไปเลย
อ่า
นะ
เหมือน
ส่วนกันนี่ผมก็ให้มงกุฎหนึ่งเลย
พี่ พี่ณวัฒน์มองว่า
มีการ ยึดทรัพย์บางคนนะคะเหมือนแบบว่าไม่ balance ไม่
ตอนนี้เอาจริงๆแล้วอ่ะคนที่อยู่ข้างนอกอ่ะยังไม่ได้ถูกยึดเลยนะ
ค่ะ
มันยึดแค่3คน
สามคน
4รายชื่อ
ค่ะ
มันก็วนอยู่ใน Family พอละง่ายๆหยวนๆไป
ค่ะค่ะ ค่ะ
วันนี้ผมก็เจอน้องที่เป็นแฟนเก่า
ค่ะ
นะเขาก็โดนด้วยนะครับซึ่งมันเป็น pattern จะมันเป็น
แฟนเก่าพอ
pattern ของระบบราชการ สะดุ้งมาว่าคนนี้ก็เอาคนนี้แล้วคนรอบข้าง
อ่า
แต่ว่าคนที่เดินเข้าคุกไปด้วยกันน่ะยังไม่ได้ยึดนะ ยกเว้นพอถูกไหมฮะยังไม่ได้ยึด การตัดถาวรหรืออะไรเงี้ยเพียงแต่ว่ามีรถมีอะไรเนี่ยเอามาดูก่อนแต่ว่า คำสั่ง การยึดทรัพย์จริงๆไปดูอ่ะมันยังไปไม่ถึงใครเลยนะซึ่งผมมั่นใจว่าคำสั่งมันต้องมี
อืม
นะฮะแต่ไม่รู้จะมีเมื่อไหร่นะฮะแต่ก็คงต้องเร็วแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเคลื่อนย้ายทรัพย์สมบัติกันง่าย ผมก็คาดหวังว่าคงไม่ได้มาหรอกแต่เม็ดเต็มหน่วย100ได้สัก5 บาทก็เก่งแล้วล่ะ นะแต่ผมกลัวว่า100จะได้2 บาทอะสิ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เงินมันถ่ายเทง่ายแล้วเงินเบิกเป็นเงินสดง่าย
ค่ะ
แล้วก็เงินเปลี่ยนเป็นเงิน Bitkub บิตคอยนะฮะโทษทีครับบิตคอยนะฮะ Bitkub ของไทยเดี๋ยวก็ว่าเอาเป็นบิตคอยนะฮะซึ่งมันอยู่ใน thumb drive แค่เท่านิ้วก้อยคุณจะใส่พันล้านก็ได้คุณจะใส่100 ล้านก็ได้คุณจะใส่2 ล้านก็ได้คุณจะใส่100 บาทก็ได้มันก็ชิ้นเท่ากันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันเอาไปไหนก็ได้เอาไปเบิกที่ไหนก็ได้เบิกเองไม่ได้ก็โอนให้คนอื่นเบิก ถ้าไว้ใจถ้ามันไม่เชิดก็เขาเบิกไปแล้ววันหลังค่อยบินตามไปหาเขาก็ได้ส่งเป็นพัสดุไปให้คนก็ได้เพียงแต่คุณต้องรู้รหัส ซึ่งตอนนี้ รหัส16 ตัว ของพออ่ะ ก็ไม่มีใครรู้
อืม
เพราะตัวพอเองก็เล่นแบบบอกว่าฉันลืม
อืม
อืม
ก็ลืมแล้วทำไงอ่ะรหัสนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
อืม
คุณจะมาเล่นเกมโชว์เดากันหมุนไปหมุนมาไม่ใช่รหัสเซฟนะรหัสไม่ได้ตัวเลขนะครับเช่นสมมุติเขามีประโยควลี
อืม
มี เรื่องของเมนูโปรด
อ่า
มีตัวเลขสลับขั้น นะมีหนังเรื่องโปรด มีประเทศมีตัวเลขมันจะวนไปวนมาจนคุณไม่รู้หรอกว่าคืออะไร16เซต
อืม
มันถึงจะเข้าถึง ซึ่งผมมั่นใจว่าผมถามตำรวจว่า แล้วถ้าเข้าถึงไม่ได้จะทำยังไง
ค่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขามีวิธี
อืม
อืม
ซึ่งเชื่อใจเชื่อได้
ผมก็ ไม่รู้เพราะว่าผมว่าบางทีเขายังไม่รู้จักบิตครับว่ามันตกมันแอบซ่อนอยู่ตรงไหน
อืม
พี่ณวัฒน์มองพี่ณวัฒน์มองว่าคดีนี้จะมันจะจบยังไงอะคะมันจะ
อันนี้ก็ไม่ได้ว่ากัน โอ้ไม่มีวันจบคำว่าจบยังไงอะครับ เอาสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆดีกว่า
ค่ะ
เร็วๆนี้ต้องมีผู้ต้องหาเพิ่มแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
1,000,000%
ค่ะ
เยอะด้วย
ค่ะ
อันนี้มีแน่ ข้อต่อไปขยายผลไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องแต่อาจจะถูกเรียกมา ให้การที่เป็นประโยชน์แต่ว่ารำคาญใจแน่
อืม
นะไอ้พวก ป้ายโฆษณาเจ้าของตึก วายนงวายนิ้วหรือไม่ก็ใครที่ชวนกันไปโปรโมท
ค่ะ
อันนี้จะต้องมาว่าบริสุทธิ์ใจแค่ไหน
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยๆหลายๆคนก็รู้เห็นขับเห็น <coughs> ฟังได้ยินมองไปทำให้เกิดการติดตามกันอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะมีด้วย แล้วที่มากไปกว่านั้นผมมั่นใจว่า จะต้องมีข้อกล่าวหาที่3แน่ๆนั่นก็คือแชร์ลูกโซ่
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วต้องไปถึงปปงคือนะไปตรวจสอบเส้นทางการเงินหรือการฟอกเงิน
อืม
เพราะว่าส่วนมากแล้วแชร์ลูกโซ่จะตามมาด้วยฟอกเงินนะครับเพราะว่าฟอกเงินกับแชร์ลูกโซ่มันเป็นสินต่อเนื่อง
อืม
มันเป็นข้อต่อเนื่องที่มันควรจะมาด้วยกัน แน่นอนหนึ่งคดีที่เขาต้องโดนผมมั่นใจคือ แชร์ลูกโซ่ยังไงต้องโดนตอนนี้เขาจะต้องถูกฝากขังทั้งหมดทุกคนรู้ใช่ไหมทั้งหมด48วัน
ค่ะ
12คู10 12 7 8 48วันแรกเนี่ย ก็คืออยู่ในข้อกล่าวหาก็คือข้อกล่าวหาฉ้อโกง
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเขาเพิ่มข้อกล่าวหาอีกตัวหนึ่งเข้าไปจะกลายเป็น84วัน
อืม
เพราะว่าข้อกล่าวหาหลังมันแรงขึ้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นฝากขังได้มากสุดถ้ามีข้อกล่าวหาเพิ่มก็ไม่เกิน84วัน
อืม
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยต้องส่งให้อัยการสั่งฟ้อง
ค่ะ
นะครับซึ่งต้องส่งก่อน84วันถ้ามันมีอันที่3ถ้าไม่มีอันที่3ต้องส่งก่อน48วัน
อืม
นะครับแล้วก็คราวนี้ก็เข้าสู่กระบวนการศาล นะฮะซึ่ง ผู้ถูกกล่าวหายังไม่ได้เป็นผู้ผิด
ค่ะ
ยังไม่พิพากษาเนี่ยมีสิทธิ์ ยื่นประกันได้ทุกเวลา
อ่า อ่าใช่ค่ะ
นะฮะยื่นประกันเรื่อยๆทุกสัปดาห์ก็ได้
ทุกวันยังได้เลยค่ะ
ทุกวันก็ได้แต่คงไม่มีใครทำเพราะว่ายิ่งมาบ่อยมันยิ่งน่ารำคาญ
อ่า
<coughs> นะจะทำให้เขารู้สึกอึดอัด
ค่ะ
ก็จะมีเว้นระยะเว้นระยะแล้วก็จะมาได้เรื่อยๆครับ
พี่วัดมอง
ซึ่งอยู่กับดุลพินิจศาล
พี่วัดมองว่าแม่ข่ายแต่ละคนมีโอกาสที่จะ
โดน
โดนเข้า
ควรโดนครับคนโดน <coughs> คนโดนเพราะว่าการกระทำการแบบนี้แล้วสูญเสียเงินจริงๆแล้วเขาบอกว่าพอเขาบอกว่าหมื่นกว่าล้านเขายอมรับ
อืม
แต่ดูจาก ปริมาณแล้วก็เรื่องราวทั้งหมดเนี่ย ผมเองก็มั่นใจนะว่ายังไงก็เกิน 50,000 ล้าน
อืม
ยังไงก็เกินบางคนคาดการณ์ว่าถึงเกือบแสน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตีแบบกลางๆผมว่าน่าจะเกิน 50,000 ล้าน ในเรื่องเหล่านี้เพราะมันอยู่บนดินกับอยู่ใต้ดิน declare <coughs> กับไม่ได้ declare เพราะว่า <coughs> เขาปิดบัญชีถ้าเกิดใครชอบอ่านการปิดงบลองไปอ่านดู61 62 63 64 65 66มันปิดบัญชีแบบแปลกๆอ่ะ มันกำไรมันก็น้อย บางปีกำไรน้อยมากมีบางปีกำไรเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับมันมีพิรุธทางการบัญชีค่อนข้างเยอะครับ
พี่ณวัฒน์อยากแนะนำผู้เสียหายยังไงบ้างคะ
ฟ้องครับแจ้งความ
ตอนเนี้ย อ่า ค่ะ
นะครับตอนนี้ได้ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ ยอดคนประมาณ 2,000 คน ยอดเงินประมาณเข้าใกล้800 ล้าน
อ่า
700-800 ล้าน แต่ยังมีคนที่ไม่ยอมเพราะว่าหนึ่ง ไปแล้วก็ไม่ได้ลำบากนะครับเขารวยกว่าเดี๋ยวมันก็เงียบเสียเวลาเปล่าๆอยากจะวิงบอลคนเหล่านี้
ค่ะ
ควรจะทำอะไรที่แสดงถึงความเหมาะสม
ค่ะ
อย่าไปคิดเองว่ามันไม่ควรทำเพราะฉะนั้นความเหมาะสมตอนนี้ บอกได้คำเดียวว่าน้อยมากไปแจ้งความซะข้อหนึ่งเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ใจ นะครับเผื่อว่า คุณคิดว่าน้อยมันอาจจะลอยมาถึงคุณก็ได้
อืม
คุณอาจจะเป็นปัญหาก็ได้อย่างที่สองถ้ามันไม่ได้เป็นข้อหนึ่งเป็นตัวกระตุ้นผลักดัน ให้กระบวนการยุติธรรมไม่นิ่ง เพราะว่าทุกการแจ้งความ สอบสวนกลางจะเรียกไปสอบสวนทุกกรณี แต่ <coughs> ตอนนี้เขาสอบสวนไม่ไหวเขาจะฝากให้โรงพัก ถ้าใครแจ้งที่โรงพักให้โรงพักสอบสวนให้แล้วทำสรุปให้ แล้วก็ส่งเข้าสอบสวนกลางแต่ถ้าคุณอยากไปสอบสวนกลางเขายังเปิดทุกวัน
อืม
ไปเลยคุณได้เจอตำรวจ2 ชั่วโมง
อืม
แล้วถึงจะได้กลับเขาจะสอบสวนเสร็จเลยนะเขาจะไม่นัดให้คุณมาใหม่เสียเวลามาแล้วนั่งคิว ตอนนี้มีชากาแฟขนมวันนี้ผมก็บอกให้ food support อะไรใดๆก็ไปกันเยอะแยะเลยนะครับบริการคุณอย่างดีเลย นะครับนั่งอมยาดมดมยาหม่องนวดกันคึงกันรอเวลาไปนะถึงเวลาปั๊บคนละ2 ชั่วโมงขั้นต่ำในการบันทึกข้อความครับผมต้องไปใช้สิทธิ์ของตัวเองครับ
พี่วัดค่ะอย่างตอนนี้มันมีข่าวออกมาว่าเหมือนประมาณว่าตัวบอสพอเขายอมรับในเรื่องคลิปเสียงแล้วเขาก็ได้มีการเอ่ยถึงบุคคลที่อยู่ในคลิปเสียงแล้วพี่วัดมองว่าเรื่องนี้มันมีโอกาส
วันนี้ตำรวจไม่ยอมบอกให้เขียนชื่อก็ไม่ยอมเขียน
เทวดา
เทวดาแต่ผมมั่นใจนะครับว่า ผมว่าพอไม่ใช่เป็นคน โง่
อืม
พอเป็นคนโคตรฉลาด โดยพื้นฐานเขาผมเพิ่งรู้ว่าพอเรียนมาจากใครรู้ไหมครูอ้อยจิตินาถ
อืม
ณ พัทลุง
อืม
นะฮะเรียนวิชานี้มาเดี๋ยวมีคนส่งมาให้ นะฮะเนี่ยเดี๋ยวส่งมานะฮะเดี๋ยวเพิ่งส่งมาให้ดูเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเรียกว่ามันเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างที่จะแปลกนะฮะ มันเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างจะแปลกเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นศาสตร์ที่พูดแล้วเนี่ยทำให้คนเนี่ยสงบเชื่อแล้วก็ยอมทำตามทุกอย่างเพราะว่าเขาจะมีนโยบายอยู่ไม่กี่นโยบายอ่ะที่เขาจะพูดก็คือว่า ความทุกข์ ความเจ็บปวดในวัยเด็กความยากไร้ ก้าวข้ามความพยายามจนมาเจอที่นี่แล้วประสบความสำเร็จ อยากส่งต่อความสำเร็จ เราอยากจะให้คุณเป็นเหมือนเราเราจะไม่ทิ้งคุณจับมือไปด้วยกันไปไหม
ไป
ไปเข้าคุกกัน อันนี้มีคนเขาส่งมาฮะบอสเรียนจิตวิทยาสะกดจิต จากหลักสูตรเข็มทิศนี่แล้วก็มีรูปให้ดูด้วยนี่ชัดเจนเลยนะคุณเป็นสักขีพยานเยอะนะคุณดูหัวสิเนี่ย
เห็นแล้วค่ะ
อุ้ย
เขาไม่ได้ไลฟ์เขาไม่ได้ไลฟ์
เราเล่นหยอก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 เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนพวกอับดุล
ค่ะ
อืม
ก็คือ เป็นสะกดจิตแล้วก็บอกให้คนเชื่อ นะครับก็ผมมั่นใจว่าเคสนี้ยังไม่เป็นเคสสุดท้ายเดี๋ยวมันก็โผล่มาอีกต้องไต่ตองให้ดีครับ
แล้วบอสไม่กลัวเรื่องอิทธิพลเหรอคะแบบ
กลัวทำไมอะไม่จะกลัวเลย ผมไม่เคยนึกกลัวใครเลยจริงๆนะขนาดคนอื่นที่เขาออกไปพูดเขามีการ์ด นะฮะกันจอมพลังมีการ์ดทั้ง3คนที่ผมเจอ
คุณณวัฒน์เป็นคนเดียว
เยอะแยะไปหมดผมไปคนเดียวขับรถถ้ายิงผมก็ยิงได้เลย
ค่ะ
ไม่ได้กลัวอะไรครับผมมั่นใจมันไม่ ได้รู้สึกอะไรเลย
แล้วหลังจากที่พี่ณวัฒน์กระโจนเข้ามาวงเนี้ยโดนอะไรบ้างหรือยัง
โดนขู่โดนอะไรบ้างยังคะอย่างพี่หนุ่มยังโดนขู่เลย
ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนนะไม่เคยโดนอะไรเลย
ค่ะ
เพราะเราก็พูดแต่ความจริงไม่ใช่หรอ
ค่ะ
เราก็พูดแต่เรื่องจริงใครจะเกลียดก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเราก็พูดตรงๆบางทีเราก็วิจารณ์กลับไป บางคนเป็นเพื่อน อย่างสมมุติมาบอกว่าการผิดอะไรเงี้ยคนพูดเป็นเพื่อนผมด้วย
อ่า
ผมก็บอกเลยอ่ะก็อย่างนี้ยังไม่ผิดไม่รู้จะพูดว่ายังไงเพราะฉะนั้นผมคิดว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแล้วเราพูดในสิ่งที่ คนหมู่มากอ่ะเขาต้องการแรง support
ค่ะ
เราก็พูดไปเถอะเราอย่าไปแคร์คนแบบได้เปรียบแล้วก็คนเห็นแก่ตัวไม่กี่คนเลยครับ
วันนี้พี่วัดเจอพี่หนุ่มได้ให้กำลังใจพี่หนุ่มยังไงบ้างคะ
ก็บอกว่าอย่าไปโกรธพระเยอะ ระวังจะบาป คุยกันนอกรอบก็ขำนะฮะพอได้แล้วจริงๆพระก็เนาะพักก่อนนะฮะยังไงถ้ามีปัญหาเยอะก็ไปคุยกับคุณแพรรี่แล้วกัน นะฮะแมทกันโอเคเอาจริงๆแล้วเนี่ย ผมว่า หนุ่มเขาก็เป็นคนที่ เอาจริงเอาจังมากกับเรื่องพวกนี้แล้วเขาไม่ได้เอาจริงเอาจังเพราะเขา อยากได้อะไรเลยนะเขาอยากสู้กับมันแล้วให้รู้ว่าสุขถูกต้องมันต้องชนะ เขาเป็นอย่างเงี้ย ถูกต้องแล้วมันต้องชนะสิพี่ เอาเลยครับเต็มที่เลยเนาะ <laughs> จัดไป ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ยังมีเคสหลายๆเคสอีกเพราะว่าผมว่าหนุ่มเขามีกำลังใจเสมอไม่ต้องเป็นห่วงเขาครับ
แบรนด์อื่นตอนนี้พี่ณวัฒน์มองว่าน่าจะมีมาอีกไหมคะ
ผมว่ามันเยอะครับมันเยอะครับมันเยอะแล้วก็
เพราะจริงๆก็
คือเอาจริงๆแล้วทุกคนก็ไปมองของฟลุ๊กเกิกพลไปมองของแบรนด์ที่เชียงใหม่
อ่า
ไปมองของแบรนด์ใหม่ๆผมว่าทุกแบรนด์มันเหมือนกันหมดแหละเพียงแค่ว่ามันจะโหดกว่ากันไหมมันจะใช้ศาสตร์แบบ มวลชนขนาดไหนถ้าใช้ศาสตร์น้อยๆ100-200 คนต่อหนึ่งครั้งผมว่ามันก็ไม่กระทึก
ค่ะ
แต่ว่าถ้าใช้คนแบบ 8,000 คนศูนย์ประชุม
อืม
ราชการศูนย์ประชุมนานาชาติอะไรอย่างเงี้ยคนมันมาเยอะอ่ะ มัน ก็ดูแบบ ออกนอกหน้าปัญหามันก็จะเกิดเพราะฉะนั้นอยากให้หน่วยงานหรือสื่อมวลชนทุกคนเนี่ยลองไปดู พวกอันนี้เขาจะเปิดรับสมัครบ่อยแอบเข้าไปเลย
อ่ะ
เอากล้องไปเลยเอามือถือไปเลย ไปแอบกด record เลย
อืม
อีพวกตัวพ่อตัวแม่ตัวผัวทีมแม่ทีมเจ้าของบริษัทตัว motivate โน้มน้าวกดเลย นะเหมือนที่เราได้เห็นน่ะ ซื้ออยู่กับดิไอคอนต้องกราบตีนพอ นั้นถ้าไม่ได้มาจากคนที่เข้า อบรมเราก็ไม่มีวันได้เห็นนะว่า คนซื้อของต้องกราบตีนเจ้าของด้วยนะ กราบตีนนี่ควรจะเขาเป็นผู้ให้ใช่ไหมเปล่ากราบตีนแล้วแกเอาเงินให้เขา โลกมันขับกันเพราะฉะนั้นเอาสติเป็นที่ตั้งนะครับ
มีกระแสสังคมบางส่วนที่ให้กำลังใจพวกเราบอสบอกว่าสงสารเราบอสจังที่เข้าไปมีความรู้สึก
โอ้ย บ้าแล้ว <coughs> เอาจริงๆนะครับ คนผิดยังไงก็ผิดคนไทยอ่ะ ชอบใจอ่อนไม่เข้าท่าคุณอย่าไปใจอ่อนคุณต้องยืนอยู่บนผิดหรือถูกคุณควรจะไปสงสารผู้เสียหาย หรือคนที่มีผลกระทบ คนที่ยากไร้คนที่ต้องฆ่าตัวตายคนที่ลูกเต้าไม่มีจะกินพวกอันนี้ลูกเขานะกินอิ่มนอนอุ่นติดแอร์นั่งรถกินขนมชิ้นหนึ่งเป็นพันเป็นหมื่นคุณอย่าไปอะไรอาวรณ์กับพวกเขาเลยนะฮะเวลาที่เขามีความสุขมากมายเขาก็ไม่ได้แบ่งปันคุณเวลาเขาจะมีความทุกข์ก็เรื่องของเขา นะฮะอย่าไปสนใจเลยมีนพิชยาเขาเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆแต่ปัจจุบันเขาเป็นแบบนี้ก็เรื่องของเขาคุณจะไปสงสารเขาทำไมเขาก็ไม่ได้เดือดร้อน นะจงสิ่งที่ได้จากมีนพิชยาคือนางเอกในจอ อาจจะเป็นตัวร้ายในชีวิตจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปสรุปว่านางเอกจะต้องเป็นนางเอกนะบางคนร้ายแสนร้ายในจอในชีวิตจริงอาจจะเป็นคนดีก็ได้ดูไว้เป็นบทเรียนนะเพราะฉะนั้นอย่าไปสงสารพวกมันเอาจริงๆนะนึกสิพี่แซมลอยหน้าลอยตายังไงทำสิพี่แซมตอนที่ยังว่าอะไรเหรอเขาเป็นอะไรยังไงโอ้สังคมบันเทิงอยู่ยากก็ของมันดีขายได้เป็นล้าน โอ้ทำหน้า innocent มากอายุจะ70แล้วนะ60กว่าแล้ว <coughs> innocent แล้วดูเวลาถูกจับขึ้นรถไปไงปิดหมด ไม่ลอยหน้ามาละ บอกผมอยากให้พี่แซมเดินออกมานะตอนจะไปส่งสารนะ ขายดีเป็นล้านตลอดผมก็ยังไม่รู้ว่าผิดยังไงโอ้นะทุกคนมันอยู่ยากแล้วเราก็ค่อยเดินขึ้นรถไปเอาตำรวจคุมนะ
ค่ะ
ของ
คนเราเนี่ย
เคสกัน
ละครเนี่ยเขามีไว้สำหรับมีกล้อง กรุณาอย่าเล่นกับประชาชน
อืมพี่วัดค่ะคือช่วงเนี้ยเหมือนแบบพอมันมีคดีตรงนี้มาค่ะแล้วพี่วัดเอ่ยถึงแบบมินพิชยาค่อนข้างเยอะแล้วทีนี้
นะฮะ ใช่ผมไม่ชอบ
พี่วัดกลัวมีผลกระทบกับตัวพี่เอสไหมคะเพราะว่าพี่เอสเขาก็เป็นพีดีด้วยแล้วก็ดูแล
พีดี
อ๋อ
มิ
มิส
พี่
นพิชยา
แกรนด์
ผมมั่นใจว่าพี่เอสแยกเป็นแต่ถ้าแยกไม่เป็นก็ช่วยไม่ได้ผมก็ยังว่าอยู่ผมไม่ชอบมีนพิชยาไม่ชอบกันกันตถาวรไม่ชอบแซมยุรนันท์เพราะทำร้ายสังคมผู้ยากไร้
อ่า อืม
ทำไมอ่ะผมมีสิทธิ์อ่ะ
อืม
ผมพูดคำว่าไม่ชอบอย่างดีกับคำว่าเกลียดนะ
อืม
ผมรู้สึกขยะแขยงที่จะไปทำงานอย่างนั้น
อืม
ผมรู้สึกขยะแขยงที่พวกคุณอ่ะเป็นภาระสังคม
อืม
คุณรู้หรือเปล่าพวกคุณเนี่ยทำให้นักข่าววุ่นวายทำให้คนวุ่นวายทำให้ตำรวจวุ่นวาย นะฮะทำให้ข้าราชการทุกระบบปวดหัว แล้วคุณรู้หรือไม่คุณส่งเสริมโดยตรงหรือโดยอ้อมไม่รู้แต่คุณส่งเสริมให้เทวดาโคตรคอร์รัปชัน คุณทำร้ายระบบทั้งหมดตั้งแต่ต้นน้ำจนปลายน้ำด้วยการตั้งใจหรือบังเอิญมันก็คือสิ่งที่เลวร้ายที่สุด และที่สำคัญ คนอ่ะตีละ500,000ละกัน บางคนจะ4บางคนก็6คน400,000คนที่คุณ เอาไปเป็นเครื่องมืออะ และคนจำนวนมากที่เขาพังพินาศอะ มันก็มาจากพวกคุณไม่ใช่เหรอผมไม่ได้นับถือคนที่ทำให้ชีวิตของคนอื่นแตกสลายเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าผมเกลียดและผมไม่ชอบพวกคุณ ไม่ได้ว่าจี้เพราะอะไรรู้ไหม อย่างกันเนี่ย ผมว่าผมไม่ชอบก็ในระดับหนึ่งเพราะหน้าตามันก็ไม่น่าชอบอยู่แล้ว ถูกไหม เพราะผมไม่รู้สึกหน้าตาก็ไม่น่าชอบอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรแซมเนี่ยผมเคยรู้จักแต่ว่าผมคิดว่าแซมชอบเล่นละครแต่ไหนแต่ไร ผมยังเข้าใจแต่มีนน่ะ ผมเห็นว่าน้องเป็นนางเอกน้องเป็นภาพที่สวยงาม แต่น้องแบบลึกขนาดเนี้ย มันเหมือนคานดีดอะจากคนที่เคยรู้สึกเฮ้ย แล้วมันจะเป็นยังไง คุณคิดดูถ้าเกิดสมมุติวันหนึ่งสมมุติลูกน้องผมอย่างชาลอต ผมก็เมตตาเอ็นดูเป็นเด็กดีแล้วถ้าเป็นแบบนี้ผมอ่ะจะยอมเสียนะตบเลยนะตบ ไม่ได้ด่าอย่างเดียวด้วยเพราะมันไม่คุ้มกับสิ่งที่เราทุ่มเทความรู้สึกอ่ะประชาชนเขารักคุณขนาดไหนเขายอมดูทำให้เรตติ้งละครคุณขึ้นอ่ะ คุณมีพรีเซนเตอร์คุณหากินเป็นแล้วคุณเนรคุณคนดูอ่ะ
ก็คือยืนยันว่าพี่เอสก็คือยังเป็น PD อยู่เหมือนเดิม
เป็นพีดีเหมือนเดิม
อ๋อไม่ได้มีกฎข้อไหนเลยว่าพี่เอ็กซ์ เป็นผู้จัดการมีนพิชยาแล้วมีนพิชยาทำไม่ดีแล้วจะต้องปลดพี่เอ็กซ์ไม่มี
อ่า
พี่เอส
พี่เอส
พี่เอสนะฮะไม่มีก็ให้กำลังใจพี่เอสด้วยวันหลังพี่เอสดูดีๆนะฮะดูแลใครดูดีๆ
ตอนบอกกับพี่เอสแกบอกว่าไงวะแกตอบพี่ณวัฒน์ว่าไงบ้าง
แกไม่ได้คุยกับผมเลย
เอาไม่พูดเลยเหรอคะ
แกไปคุยกับแก๊ง PD ด้วยกัน
ไม่กล้าหรือเปล่า
แกก็คงจะเกรงใจผมแหละ
อ่า
นะผมพูดตรงๆนะผมเป็นคนชัดเจน
อ่า
นะฮะว่าผมไม่ชอบใครรังแกใครแล้วผมไม่ชอบใครเล่นไหลหน้า
อืม
แล้วผมก็เป็นคนชัดเจนแบบเฮ้ยทำไมกล้าพูดล่ะ ก็ทำไมก็ความรู้สึกผมไง ผมไม่ได้แบบหมิ่นประมาทคุณนะแต่แค่ผมไม่ชอบคุณ ผมรังเกียจคุณผมขยะแขยงพวกคุณมันผิดอะไรอ่ะ มันไม่ได้ผิดเนี่ย ผมไม่ได้มีอะไรทำผมไม่ได้ทำอะไรผิดกับคุณ ถ้าคุณออกมาจากคุกคุณก็ไม่ต้องมาทักผมก็แค่นั้นเอง
อ๋อ
ก็ไม่ต้องเจอกันก็ไม่เห็นแปลกเลยผมไม่อยากเจอคนเหล่านี้ครับ
ก็คือสามบอสดารานี้ถ้าออกมาคือห้ามทักพี่ณวัฒน์เลยใช่ไหมคะ
อ๋อห้ามทักวินวัฒน์เขาจะมาทักผมด้วยเรื่องอะไรอ่ะเขาจะออกเหรอฮะ
เผื่อว่าเอิญเจอกันโอ้ย
เผื่อเขาได้ออกนะคะ
อ๋อสักวันหนึ่งใช่ไหม
สักวัน